สวัสดีครับก็มาเจอกับผมช่อง Singto Channel อยู่ในบ่อปูนะครับผม วันนี้ก็มาซ่อมสะพานนะครับผมมาซ่อมสะพานแล้วก็มาซ่อม เสา เป็นเสา ประตูน้ำนะครับผม คือเสาตัวนี้นะครับ นี่เลยเปลี่ยนเสาใหม่นะครับ แล้วก็มาขุดดินนะครับผม ก็มาขุดดิน ถมตรงนี้นะครับผม ก็ขุดดินจากตรงนี้นะครับ ขุดดินจากตรงนี้เลย แล้วก็ รถเข็นไปนู่นนะครับไปถมตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบ่อปูนะครับผม ก็วันนี้ก็ฝนไปปล่อยทั้งวันเลยนะครับ ฟ้าครึ้ม ก็ถมเรียบร้อยแล้วนะครับ เสานี้ก็ขุดเปลี่ยนใหม่ครับผม แล้วก็ซ่อมสะพานตัวนี้นะครับผม ตอนนี้ก็รอเวลา กลับบ้านอย่างเดียวนะครับผม <coughs> ก็ พ่อตากับแม่ยายเข้าไปดักปูนะครับผม ยังไม่มานะครับ รอเขาดักปูเสร็จ แล้วก็มัดปูกลับบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูปูนะครับผมปูที่เขามัดเสร็จแล้วนะครับ นี่คือปูที่เขาดักมาแล้วก็มัดเสร็จแล้วนะครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับฟ้าครึ้มๆครับผม ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับขุดดิน ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่อง Singto Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ